ดามพาราดัมพัมพัมพาราดัม พาราดัมพาราดัมพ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 ัม วันนี้เรามีสถานี โทมิกะ โค ทาว โคบัง นะฮะ โทมิกะทาวโคบัง ป้อมตำรวจโทมิกะแปลตรงตัวพัมพัม มาดูกันเลย สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงป้อมตำรวจโทมิกะกันนะครับ เริ่มต้นไปซะแล้วหนึ่งสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงป้อมตำรวจโทมิกะกันนะครับผม วันนี้ น่าจะรอดอยู่นะ รอดไหมหนึ่ง สองสามโอเครอดนะครับผม ผมเป็นโฆษกได้แล้วนะครับโอเคมาเราจะมาพูดถึงเรื่องป้อมตำรวจโทมิกะกันนะครับ เมืองโทมิกะของเรานั้นมีป้อมตำรวจ เราจะมาประกอบป้อมตำรวจกันเริ่มต้นด้วย เมื่อจะมีตำรวจต้องมีรถตำรวจครับ รถตำรวจใจเย็น จากนั้น ต้องมีพื้น เริ่มดูดีแล้ว พอมีพื้น ต้องมี ที่จอดรถ เริ่มดีขึ้นอีกหน่อยนึง มีป้อมไหม โอเคเริ่มเข้าเขา ต้องมีด้านหน้าด้วยไหมล่ะ น่าจะมีนะ จัดไปอย่าให้เสีย ควรจะมีรถจอดที่ป้อมไหม แป๊บหนึ่ง ถอยก่อนทำไมไม่บอกแต่แรก ก็ไม่รู้เออนั่นน่ะถอยขึ้นมาเถอะเออโอ้ล่อรถเบนซ์เลยครับพี่น้องโอ้โห ใครสั่งใครสอนฮะ ญี่ปุ่นมีรถเบนซ์ไหมก็มีนะมีเหรอเออมีก็มีอ่ะ ทีนี้ล่ะ มันแหว่งแหว่งไปไหม ไม่นี่ เออ แล้วกำแพงด้านข้างไม่มีเหรอไม่มีมี ไม่มีไม่ได้ป้อมตำรวจเลอะอ่ะ เฮ้ย พอดูดีนี่โอเค ขาดอะไรมั่ง ก็ไม่มากนะ เครื่องหมายห้ามจอดหน้าป้อมหนึ่งอัน การคนเข้ามาชนเล่นหนึ่งอัน แล้วก็เสาไฟสักอันหนึ่งต้นไม้สักต้นหนึ่งก็สวยแล้ว จัดเลยจัดเลยโอเคได้แป๊บนึงอันดับแรกเราก็ใส่อันนี้ก่อนสิอะไร ไอ้นี่ไงการคนเข้ามาชนป้อมเออจริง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  เขาเรียกว่าโคบังกระจิ๋วนึงเนี่ยโอเค ต่อไปอะไรมั่ง ต่อไปใช่ไหม ต่อไปก็ห้ามจอดสิ ใครมาจอดหน้าป้อมได้ไงเออมันก็จริงจริง พูดก็ถูกไม่ได้ใส่ตรงนี้เอาเหรอเออนึกว่าใส่ตรงนั้นตรงนั้นก็โดนชนดิเออใช่ ทีนี้ ขาดอะไร ต้นไม้ต้นหนึ่ง ไว้ตรงไหนดีแล้วแต่นายแล้วกัน งั้นเราไว้ตรงนี้แล้วกันปลูกง่ายเค ปับ ยังขาดอะไรอีกอะเสาไฟสิเธอเออจริงด้วยอ่ะ โอ้เริ่มดีเริ่มดี มีนายตำรวจแล้วลูกน้องไม่มีเหรอ ไม่มี ตายหมด บ้า บรรจุใหม่แกะกล่องเลย แป๊บหนึ่ง หาก่อน แป๊บหนึ่งนะ ผู้การคะ มีคนตกน้ำ อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน หนูมาหากู้ภัยทางน้ำค่ะ อยู่ในน้ำไม่มีเหรอ ไม่มีค่ะ อาจจะอยู่บนบกนะ ค่ะ เดี๋ยวหนูโทรไป ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ โทมิกะโคบัง หรือป้อมตำรวจจิ๋วของโทมิกะนะครับ ป้อมตำรวจญี่ปุ่น วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ